สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชา การเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการที่ดีค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับดอกเตอร์เบญจวรรณ สลิงคาร อาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับการเริ่มต้นประกอบธุรกิจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จากที่อาจารย์ได้พูดถึงวิธีการประกอบธุรกิจมาถึงทั้ง สี่ วิธี สี่ รูปแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
อยากให้อาจารย์ช่วยสรุปข้อดีแล้วก็ข้อเสียของวิธีประกอบธุรกิจเริ่มต้นเนี่ยทั้ง สี่ วิธีเนาะค่ะอาจารย์
ค่ะ อ่า มารูปแบบแรกนะคะก็คือเรื่องของ
ค่ะ
สตาร์ทอัพ
ค่ะ
สตาร์ทอัพ ถามว่าข้อดีมันมีไหม ดีค่ะ เรามีสินค้าใหม่
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้เปิดตัวแรก
อ่า
เปิดตัวเป็นคนแรกนะคะ
ค่ะ
เปิดตัวเป็นคนแรกถามว่าเราก็ต้องขาย เราก็ต้องได้กำไรก่อนคนอื่นเขานะคะ
ค่ะ
มีเรื่องของวิธีการบริหารจัดการที่อิสระ มีอิสระในความคิดในทุกๆเรื่องนะคะ
ค่ะ อืม
ไม่มีใครมาบอกหรือมีใครมาแข่ง นั่นคือการทำสตาร์ทอัพนะคะ
อืม ค่ะ
มีในส่วนของ อ่า เขาเรียกว่าการ เขาเรียก ตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการแข่งขันที่มัน มัน มันต่ำ เพราะฉะนั้น
มันมีแนวโน้มที่น่าจะได้เปรียบคู่ต่อสู้หรือคู่คู่คู่แข่งขันค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ และอีกอย่างเราสามารถเลือกทำเลที่ตั้ง
อืม
ในธุรกิจที่เราสนใจได้ เพราะว่าถ้าเป็นสินค้าใหม่
ค่ะ ค่ะ
ทำเลที่ตั้งเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกให้เหมาะสมกับ กับ อ่า เขาเรียกว่าเงื่อนไขของมันในธุรกิจที่เราวางแผนไว้
อืม ค่ะ
นะคะ อันนี้คือข้อดี
ค่ะ
ข้อเสียในส่วนของ หรืออาจจะมองเป็นข้อเสียเปรียบเลยอะค่ะ ก็คือเวลาเราขยายไปถึงจุดหนึ่ง
ค่ะ
กำลังเงินเราไม่พอ
อ๋อ
เราก็จะไม่มีตัวสภาพคล่อง
อ๋อค่ะ
นะคะบางทีทำไปถึงระยะหนึ่งแล้วอะ
สภาพคล่อง
ตรงนี้เราต้องใช้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามา ต้องใช้เงินเยอะ อาจจะทำให้ธุรกิจเราไม่สามารถขับเคลื่อนได้
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ก็ค่ะ ประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ ประสบการณ์ของ อ่า ผู้ประกอบการก็อาจจะใหม่อยู่ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
วิธีการก็อาจจะดูยากลำบากนิดนึงนะคะ
อืม
ต้องใช้เวลาอยู่มาก คือช่วงคำว่า สตาร์ทอัพ เนี่ยค่ะ หนึ่งถึงสาม ปี ส่วนใหญ่ หนึ่งถึงสามปี
ในการดำเนินธุรกิจเหรอคะ
ใช่ค่ะ น้อยมากค่ะ
อืม
แต่ถามว่าที่ หนึ่ง ปีถึง สอง ปีมีไหมที่ประสบความสำเร็จ
อืม
มีแต่ด้วยอย่างที่ที่บอกอะค่ะ
ค่ะ
ก็เท่าที่เห็นมา หนึ่ง ช่วงปีแรก ช่วงปีแรกแล้วก็เงินทุนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการกู้ยืมละ
ค่ะ
พอหลังจาก หก เดือนปุ๊บจะมีเรื่องของการกู้ยืมเข้ามาแล้ว เพราะถ้าไม่กู้
ค่ะ
ลูกค้าต้องการสต็อกสินค้าเราไม่มี
ค่ะ
มันก็เสียโอกาส เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นความรู้เรื่องของการหาแหล่งเงินทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ต้องพยายามนะคะ
ค่ะ
ส่วนธุรกิจรูปแบบของการไป take over หรือการ
ค่ะ ไปเซ้งกิจการอืม
buy buy out อันนี้จะ
อือฮึ
ข้อดีคือลดความไม่แน่นอน ธุรกิจตรงนั้นอาจจะมีความแน่นอนอยู่แล้วแหละเราอาจ
คือเหมือนแบบว่าธุรกิจนั้นเขาประสบความสำเร็จอยู่แล้วอ๋อ
ใช่ใช่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว เราก็ต้องเราจะไม่ต้องมานั่งบริหารจัดการ
อ๋อ เหมือนเราไม่ต้องนั่งสร้างแบรนด์ด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ค่ะ เป็นที่ติดตลาด แต่เราก็ต้องพิจารณาจากปัจจัยที่อธิบายไปตอนต้นว่าถ้าเราตัดสินใจแล้วก็ต้องดูสิ่งเหล่านี้ให้ดีนะคะ
ค่ะ ปัจจัยอืม
สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อาจจะมีพร้อมและเราก็ไม่ต้องมานั่งคิดวางแผนนะคะ
อะฮะ ค่ะ
ที่สำคัญเรื่องของตัวบุคลากรหรือพนักงานที่อยู่ใน
ในองค์กรของเขาอยู่แล้วอืม
องค์กรของเราก็คือมีความรู้มีประสบการณ์ มีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของการวางนโยบายใหม่นิดเล็กน้อย
ค่ะ
ค่ะ ที่เราคิดว่ามันอาจจะสื่อความเป็นตัวเรา ให้เขาสามารถที่จะทำงานตอบสนองกับนโยบายที่เราวางไว้นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะได้ลูกค้าเดิมด้วย
อืม อืม ค่ะ
นะคะ เราไม่ต้องวิ่งหาตลาดใหม่ อันนี้ข้อดีของการที่จะซื้อกิจการนะคะ
อาอันนี้ดี ค่ะ
แล้วก็เรื่องสถาบันการเงินก็ถ้าเจ้าของเดิมทำชื่อเสียงไว้ดี
แล้ว ทำไว้ดี
เราก็สามารถที่จะกู้ต่อเนื่องได้ตรงส่วนนั้นนะคะ
ได้ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยลดขั้นตอนนะคะ
ๆค่ะ
ในส่วนของการที่เราจัดตั้ง เพราะกระบวนการจัดตั้งธุรกิจมีมีโปรเซสมากพอสมควร
อืม ค่ะ
อ่ะทีนี้ข้อดีดูดูดูดีแล้ว
ดูดีนะคะ <chuckles> นั่นสิคะ
ลองมาดูข้อเสียนะคะ ข้อเสียในที่นี้บางทีในมุมที่อาจารย์เห็นนะคะ
ค่ะ
ปัญหาคือบางทีทำเลที่ตั้งที่เราคิดว่ามันดี
ค่ะ
ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นถ้าติดเซ้งๆอ่ะในในความรู้สึกของคนทั่วไปเซ้งแล้วมันไปไม่ได้อะทำเลก็จะมีผลอาจจะมีผลเรื่องของทำเล
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
เรื่องอ่าประวัติทางการเงินที่
ของเจ้าของเดิม
ของเจ้าของเดิมที่ไม่ดีก็อาจจะส่งผลอันนี้อันนี้ในความเป็นจริงไม่มีใครมาบอก
ค่ะ อืม ใช่
เรื่องประวัติทางการเงินหรอกเพราะฉะนั้นสืบยังไงก็แล้วแต่ยิ่งแบงก์ก็ไม่บอกบอกประวัติอยู่แล้วนะคะก็เป็นการเสี่ยงเขาพูดเขาก็อยากจะขายให้เราตรงส่วนนี้
อืมจริง <chuckles> ใช่ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
สินค้าคงเหลือหรือสิ่งที่
สต๊อกเหรอคะ
สินค้าคงเหลือในถ้ามองเป็นเรื่องพวกสินค้า
ค่ะ
ไม่รู้ว่าระยะเวลาอาจจะหมดอายุหรือไม่หมดอายุในวันที่เราเข้าไป
อืม ค่ะ
ตกลงกันกว่าจะได้ มันก็อาจจะกินเวลาไป
ค่ะ
นะคะ ในส่วนของอะไรอีกอพวกอุปกรณ์ต่างๆ มันมีความเสื่อม
อืม อืม
อย่างที่บอกว่าพอมีความเสื่อมปุ๊บมันก็ทำให้เราอาจจะต้องซื้อ
อ๋อ ต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้
ค่าใช้จ่ายใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีอาจจะไม่ทันสมัย
อาใช่อืม
อันนี้ใช่ค่ะมันก็อาจจะต้อง ทำอะไรให้ดูทันสมัยให้มุ่งสู่
ใช่
นวัตกรรมใหม่ๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทุกอย่างคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยค่ะจะต้องสร้างใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียของ การ ซื้อกิจการ
ค่ะ
นะคะมาดูข้อดีข้อเสียในส่วนของแฟรนไชส์
อา
แฟรนไชส์เอาง่ายๆเลย
คนใช้กันเยอะด้วยนะรูปแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแฟรนไชส์ก็เป็นเรื่องของความ
<chuckles>
รูปแบบแรกก็คือระบบ
ค่ะ
ระบบเราไม่ต้องคิดละ
ค่ะ
ค่ะระบบบริหารจัดการมันมีแม่มาแล้วก็เพียงแค่ดำเนินการตามข้อตกลงเงื่อนไขที่เขาบอกว่าหนึ่งระบบบริหารจัดการต้องเป็นยังไงเรื่องการจัดคนเข้ามาต้องเป็นยังไงนะคะ
อา อันนี้มัน มันช่วยการันตีเราได้ระดับหนึ่งใช่ไหมคะว่าแบบเราน่าจะได้
ใช่ค่ะ
ได้กำไรจากการใช้ธุรกิจอันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็นส่วนเรื่องของคำแนะนำต่างๆในบางครั้งที่เรายังไม่มีประสบการณ์นะคะตรงนี้ก็เป็นระบบแฟรนไชส์ช่วยได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อเสียของแฟรนไชส์มีแน่นอนค่ะ
ค่ะ คือ
คือ เงินทุนที่ต้องมา
ต้อง ต้องมีเยอะใช่ไหมคะ?
ถามว่าต้องมีเยอะถ้าเราตัดสินใจตรงนั้นเพราะเงื่อนไขการลงทุนที่เป็น
ค่ะ
pattern มันก็ต้องมีรูปแบบสำเร็จมาเพราะฉะนั้นคำว่าสำเร็จรูปก็แพง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนของถ้าวันหนึ่งธุรกิจเรา ขยายหรือเติบโต เราไม่สามารถที่จะขยายตรงส่วนนั้นได้
ค่ะ อ๋อ
มันก็เลยเป็นความอึดอัดบางทีเราเกิดประสบการณ์ช่วงหนึ่งเราจะเกิดความคิดสร้างสรรค์
อืม อยาก
อยาก
ปรับเปลี่ยนแต่ว่าโดย
ใช่ใช่ค่ะ
โดนบล็อกด้วยตัวรูปแบบของธุรกิจของเขาอืม
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งเป็นเป็นข้อเสียตัวหนึ่งนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ สุดท้ายธุรกิจครอบครัวธุรกิจครอบครัวสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ในข้อดีของมันก็คือ ในฐานะถ้าเราเป็นลูกแล้วไปสืบธุรกิจสืบสืบสืบทอดอ่าธุรกิจตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่อยู่ในสายเลือดแล้วเนาะบริหารจัดการได้ง่าย
สืบทอด <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีความชัดเจนอันนั้นที่มองแล้วก็
อืม
ข้อเสียเหรอคะข้อเสียความขัดแย้งค่ะ
ค่ะ ในครอบครัว <chuckles>
ในครอบครัวเพราะว่าเมื่อมีผลประโยชน์ความขัดแย้งก็อาจจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องมีรูปแบบของการบริหารจัดการที่ชัดเจน
อืม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเริ่มต้นประกอบการธุรกิจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณดรเบญจวรรณสลิงทานเป็นอย่างมาก ที่ได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ